ไปเบิ่งทางในพร้อมกันเลยครับผม นั่น สะอาดดีครับผม
Wow.
เกลี้ยงดีขนาดครับผม สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาทดลองซักผ้าครับผม เนื่องจากว่าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เนาะครับผม มันซักบ่สะอาดนะครับผม เวลามันปั่นแห้งนะครับผม มันสิมีเสียงดังนะครับผม แล้วก็สิมีเศษฝุ่นอย่างหลายเลยครับออกมา เสียงดังเอียดอาดเอียดอาดเอียดอาด ได้ปิดไว้เนาะครับผม ผมก็ได้จัดการทำความสะอาดถังซักเนาะครับผม นี่ครับผม ถังปั่นด้านในนี่ครับผม รื้อมาเบิดเลยครับผม
Wow.
วิธีการรื้อนะครับผม ผมบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่ามันเฮ็ดค่อนข้างสิยาก ถอดหัวน็อตตัวนี้ออกครับผม นี่ ตรงนี้จิ้มออกนะครับผม จิ้มออก ที่มีหัวน็อตไขควงแข็งนะครับผม ขันออกแล้วก็ยกขึ้นมาครับผม แล้วก็สิเห็นหัวน็อตเบอร์ 10 4 ตัวครับผม เราก็ทำการไขออกครับผม หมุนออก เป็นเกลียวซ้ายธรรมดานี่ครับผม หมุนออกทางซ้ายเนาะครับผม หมุนออกทางซ้าย แล้วก็ยกถังขึ้นมาครับผม ก่อนที่สิยกขึ้นมา เราก็ถอดตรงนี้ออกครับผม ถอดฝาชุดครอบออกเนาะครับผม ยกขึ้น เอาเชือกมัดไว้เทิงๆ ครับผม แล้วก็แกะตัวนี้ออกครับผม นี่ แกะขอบตัวนี้ออก มันสิมีที่ขาล็อกนะครับผม เป็นล็อกๆ ครับผม แกะออก แกะออกแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ยกถังปั่นขึ้นมาเลยครับผม ก็บ่ยากครับผม แต่ตอนล้างนี่ยากมากครับผม มีแต่สนิมเต็มอยู่ครับผม ไป ทดลองปั่นครับผม นี่ครับผม เสื้อผ้า <laughs> ใส่ลงไปเลยครับผม ของลูกสาวครับผม ของแม่เขาเจ้าก็มีครับผม ใส่ไปเลย ปิดฝาครับผม ลืมใส่ผงซักฟอกครับผม นี่ผมสิเทไปในนี่เลยครับผม มันมีแนวตวงหรอกครับผม กะเอา โอเคครับ ปิดฝาครับผม ตอนนี้ก็เปิดน้ำเสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เปิดออนครับผม ออนเรียบร้อยนะครับผม สตาร์ทครับผม มีเสียงเครื่องปั่นนะครับผม มีน้ำไหลเข้านะครับผม เสียงเครื่องมันปั่นและเรียกน้ำหนักเนาะครับผม ว่ามันหนักจักกิโลเนาะครับผม ตอนนี้มีน้ำไหลเข้าครับผม ปั่นทั้งเบิด 51 นาทีครับผม น้ำไหลบ่สะดวกครับผม น้ำค่อยๆ ครับผม <laughs> เดี๋ยวรอมันปั่นก่อนครับผม รอมันทำงาน อันนี้ผมก็บ่ได้ปิดเทื่อครับผม เพราะว่าผมย้านเพรสเซอร์มันบ่ตัดนะครับผม ตอนผมยกออกสายมันหลุดนะครับผม ตัวนี้ผมก็เคยซ่อมชุดวาล์วเปิดน้ำครับผม ทำความสะอาดให้เพิ่นนะครับผม จะผ่านนะครับผม นี่ ผมเฮ็ดคลิปไว้อยู่เนาะครับผม รอมันปั่น แล้วก็มันเรียกน้ำปั่นแห้ง มันค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเนาะครับผม ครับ หลังจากที่น้ำพอนะครับผม ได้ระดับนะครับผม มันก็สิตัดนะครับผม เสียงเครื่องซักกำลังทำงานครับผม กำลังซักผ้าครับเดี๋ยวนี้ มีตืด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 อยู่ครับผม เครื่องปั่นซักนะครับผม รอจนกว่ามันสิซักสะอาด ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็ปั่นแห้งเนาะครับผม ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปล่อยน้ำนะครับผม
พ่อหมอไปไม่หยิบเลย
ได้ยินเสียงเครื่องสั่นนะครับผม เห็นเครื่องสั่นนะครับผม เสียง ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะครับผม ได้ใช้ไฟฉายแล้ว เวลาตอนนี้เหลืออยู่ 35 นาทีเนาะครับผม ครับ เครื่องก็ได้ทำการปั่นแห้งไปรอบหนึ่งเนาะครับผม ตอนนี้เวลาเหลืออยู่ 17 นาที กำลังเรียกน้ำเป็นเทื่อสุดท้ายครับผม ตอนนี้เครื่องเหลืออยู่ 10 นาทีแล้วครับผม น่าจะปั่นหมาดแล้วครับผม ตอนตะกี้มันล้างเนาะครับผม นี่ขั้นตอน 10 นาที นั่น ปล่อยน้ำแล้วครับผม ปล่อยน้ำออกแล้ว โจกโจกแล้วครับผม รอปั่นหมาดนะครับผม นั่น เหลือ 9 ครับผม ตอนตะกี้เอาไปส่งเพิ่นเนาะครับผม เพิ่นว่ามันปั่นหมาดมันดังขนาดเลยครับผม ปั่นแห้ง ดังกวากคาก กวากคาก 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 <laughs> เพิ่นก็เลยให้ไปเอามาซ่อมให้ใหม่ครับผม คอยเบิ่งว่ามันสิดังบ่เนาะครับผมพี่น้อง ตอนนี้เครื่องก็เหลืออยู่ 7 นาทีครับผม กำลังล้าง กำลังเริ่มสิปั่นหมาดนะครับผม ปล่อยน้ำออกเบิดแล้วครับผม น้ำไหลโจกๆ มันบ่แม่นหม่องตั้งของมันครับผมพี่น้องเอ้ย มันแม่นหม่องซ่อมงานครับผม <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้ เบิ่งเครื่องครับผม ปั่นครับผม อย่างไวเลยครับผม เทือนอืดเลยครับผม โอเคครับผม เบิ่งว่าผ้ามันสิสะอาดบ่เนาะครับผม ตอนมันทำงานเสร็จนะครับผม ค่อยไปเบิ่งพร้อมกันครับผม ตอนตะกี้ได้ยินเสียงเครื่องฮ้องเนาะครับผม เพราะว่าระบบการทำงานของเพิ่นได้เสร็จสิ้นแล้วเนาะครับผม เพิ่นก็สิเอิ้นว่า มาตากผ้าเด้อ มาตากผ้าเด้อเนาะครับผม ไปเบิ่งทางในพร้อมกันเลยครับผม นั่น สะอาดดีครับผม
ว้าว
เกลี้ยงดีขนาดครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้เบิ่งอีกตัว นี่ครับผม สะอาดครับผม ไม่มีริ้วรอยเลย โอเคเนาะครับผม ได้การครับผม ไปส่งเพิ่นได้นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปถอดล้างเครื่องซักผ้าบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะครับผม <laughs> เอาเป็นตอนซักทดลองเครื่องเนาะครับผม ว่ามันสิสะอาดบ่เนาะครับผม เครื่องซักผ้าอาการที่ว่าซักบ่สะอาดเนาะครับผม ล้างถังก็หายเด้อครับผมพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ